สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสารผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ครับ ก่อนที่จะได้พูดคุยกันในสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอในวันนี้นั้นเนี่ยนะครับ ก็ พูดถึงเรื่องของน้ำเหนือสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในขณะนี้น้ำที่ท่วมในจังหวัดทางภาคเหนือนั้น บางจังหวัดก็ กลับมาท่วมอีกเป็น ครั้งที่2นะครับ เพราะว่ามีพายุฝนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำเที่ยวนี้นะดูเหมือนว่าจะ ไหลลงมารวมกันที่คือไหลมาตามปิงวังยมน่านนะครับ แล้วก็มาบรรจบกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา นะซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ใน ภาคกลางไม่ว่าจะเป็นภาคกลางตอนบน นะครับ ภาคกลางตอนล่างนะได้รับผลกระทบจาก น้ำหลาก เป็นจำนวนมากได้นะครับ ก็ ฝากเตือนมายังพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ สองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งก็เป็นพื้นที่ลุ่มเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ได้ เตรียมการเอาไว้บ้างก็ดีครับ เรื่องอย่างนี้ไม่ประมาทก็จะทำให้เกิดความเสียหายน้อยนะครับ สมัยก่อนโน้นตอนผมเด็กๆเนี่ยนะครับ น้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา ในหน้าน้ำหลากนั้นก็จะมีน้ำมากครับ แต่ว่าน้ำท่วมสมัยก่อนนู้นท่วมไม่ขังนะครับ ท่วมมาก็ไม่นานครับ แล้วก็จะน้ำลดสู่ภาวะเป็นปกติครับ เพราะฉะนั้นบ้านเรือนก็ไม่เกิดความเสียหายมากครับ ก็แค่ขัดถูเอา โคลนออก ซึ่งก็มีไม่มากเพราะมันไม่ได้ท่วมขังนานนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เวลาน้ำท่วมทีหนึ่งนั้นมันท่วมบางที บางปีนั้นท่วมเป็นเดือนก็มีนะครับ ถ้าท่วมนานอย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดความเสียหายครับ บ้านเรือนเสียหายนะครับ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมา อาหารการกินก็ลำบากนะครับ ก็อันนี้ก็คงต้อง ไปดูว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น นะ มันมีการไปสร้าง สิ่งที่กีดขวางทางน้ำหรือเปล่าครับ เพราะว่าธรรมชาติของน้ำนั้นก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้นะภาคกลางไล่ลงไปนะครับนะจนถึงมากรุงเทพมหานครแล้วก็ก่อนออกสู่ ทะเลที่อ่าวไทยนั้นก็คงจะต้องมีการเตรียมการกันบ้างนะครับ เอาละครับ ประเด็นที่จะพูดในวันนี้ก็เป็นเรื่องเบาๆนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดครับ แต่ความจริงมันมีศัพท์คำนี้ นำเข้ามาพูดถึงในประเทศไทยอยู่ก็ พอสมควรแล้วนะครับ คำคำนั้นก็คือคำว่านิติสงครามนะครับ ก็อยากพูดครับ อยากที่จะมาพูดคุยกันว่าไอ้นิติสงครามนั้นมันคืออะไร แล้วก็มัน มันมีอยู่จริงไหมในประเทศไทย นิติสงครามเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็เดี๋ยวไปดูความหมายของคำว่านิติสงครามกันก่อนนะครับ ความหมายนี้ผมค้นมาจากวิกิพีเดียนะครับ ในวิกิพีเดียนั้นเขาให้ความหมายของนิติสงครามเอาไว้อย่างนี้นะครับว่า นิติสงครามก็คือ lawfare คือการใช้กฎหมายเพื่อเล่นงานฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมักปรากฏในรูปของการดำเนินนะทางกฎหมายและทางสื่ออย่างกว้างขวาง เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเสียหายจนอ่อนแอลงสูญเสียการสนับสนุนจากสาธารณชน และหมดพลังอำนาจในการต่อต้านอีก นี่เป็นความหมายนะครับของนิติสงครามนะฮะ ครับคำว่า lawfare เนี่ยนะครับมาจากการผสมกันระหว่างคำว่า law ที่แปลว่ากฎหมาย กับคำว่า warfare ซึ่งแปลว่าสงครามครับ เมื่อนำมาผสมกันก็จะเป็น lawfare นะซึ่งบัญญัติคำคำนี้ lawfare หรือ ที่คนไทยเอามาเรียกกันว่านิติสงครามเนี่ยนะครับ บัญญัติขึ้นโดยพลตรีชาลเจ ดัลแลปจูเนียร์ นะก็เป็นนายทหารและนักกฎหมายชาวสหรัฐนะครับ ซึ่งได้บัญญัติคำว่า lawfare ไว้ในปีคศ 2001 หรือ 2001 เนี่ยนะครับ ส่วนในภาษาไทยนั้นคำว่านิติสงครามนี้น่าจะเป็นการนำเสนอโดยอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเท่าที่ผมสืบค้นมานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นั่นคือความหมายของคำว่า lawfare นะหรือที่คนไทยเรียกเอามาแปลว่านิติสงครามนะครับ คำว่านิติสงครามเนี่ยนะครับถ้าจะดูจากความหมายของคำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นการทำสงครามโดยใช้กฎหมาย ผมเองก็เคยเข้าใจอย่างนั้นมาก่อนเหมือนกันนะครับงั้นคนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจอย่างนั้นครับ เป็นการทำสงครามโดยใช้กฎหมายระหว่างประชาชนนะฮะที่มีความเห็นต่างกันทางการเมืองสองฝ่ายด้วยกันอะไรทำนองอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะไปพูดถึงความคิดเห็นของผมนะครับ ส่วนตัว กับ คำว่านิติสงครามในประเทศไทยนั้น เรามาคุยกันนิดนึงก่อนเกี่ยวกับคำว่าสงคราม นะสงครามเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับนะแต่โดยส่วนใหญ่คำว่าสงครามนั้นเนี่ยนะครับในความเห็นของผมนั้นมันก็ต้องมีสองฝ่ายถูกไหมครับ จึงจะบอกว่ามีสงครามเกิดขึ้นก็สู้รบกันครับนะถ้าเป็นสงครามโดยการใช้อาวุธก็สงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2สงครามนู่นนี่มากมายนะครับมีหลายชนิดเกิดขึ้นในโลกใบนี้ก็ต่อสู้กันนะฮะทั้ง เรียกเต็มกำลังแหละครับเต็มกำลังความสามารถทั้งกำลังคนทั้งกำลังอาวุธเอามาห้ำหั่นกันมีผู้เสียชีวิตจากการทำศึกสงครามเนี่ยมากมายนะครับ นั่นคือสงครามนะฮะที่ในมุมมองของผมกับคำว่าสงครามนะครับแน่นอนครับการทำสงครามนั้นมันก็ต้องมีแพ้มีชนะ คงไม่มีใครที่จะยอมให้ ศัตรูนะคู่สงครามนั้นมามัดมือตัวเองนะครับแล้วก็ถูกกระทำแต่เพียงฝ่ายเดียว นะเมื่อมันเป็นสงครามก็ต้องต่อสู้กันครับ นะผลของการต่อสู้นั้นก็ต้องจบลงไม่แพ้ก็ชนะครับ ชนะนะครับก็ดีไปแพ้ฝ่ายแพ้ก็ต้องชดใช้นะฮะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำสงครามและตนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับ ก็โชคดีนะครับในประวัติศาสตร์ของชาติไทยนั้นนะไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกเมื่อใดก็ตามครับเราไม่เคยแพ้สงครามนะ เราก็ฉลาดพอครับแล้วก็เราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจใดๆในโลกนี้นะฮะเหมือนในหลายประเทศที่ผ่านมานะครับนั่นเป็นความ เข้าใจของผมเกี่ยวกับคำว่าสงครามนะครับทีนี้มาดูครับนะผมได้ให้ความหมายของคำว่านิติสงครามไปแล้วนะครับ ในส่วนตัวนะฮะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นั้นให้ผมเรียนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผม นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมครับ ก็อาจจะท่านที่ได้เข้ามาฟังล่ะอาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างก็ได้ครับการเห็นด้วยที่เห็นต่างนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่ความผิดนะ แต่ว่าเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันผมเห็นอย่างนี้ท่านคิดยังไงเห็นด้วยไหมเห็นต่างนั้นถ้าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันมันก็เป็นประโยชน์ต่อเราทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นั้นผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ไม่สามารถที่จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ประการใดนะครับ ครับสำหรับผมเองนั้นเนี่ยนะครับคำว่านิติสงครามนั้นผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้กัน ไม่รู้สึกว่ามันคือสงครามนะครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับ คำว่านิติสงครามของผมนั่นนะครับนะฮะผมไม่ได้บอกว่ามันคือการทำสงครามกันระหว่าง คนสองฝ่าย แต่ในมุมมองของผมนั้นมันคือ การทำหน้าที่รักษากฎหมาย นะครับ ในสังคมหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นสังคมขนาดใหญ่แม้แต่ในสังคมในครอบครัวซึ่งเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคมเนี่ยนะครับในครอบครัวก็ยังต้องมีกฎมีกติกานะครับถ้าอย่างนั้นมันก็วุ่นวายไปหมดนะครับนะการดูแลลูกๆการใช้จ่ายเงินทองก็ต้องมีกฎมีกติกานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสังคมมันมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับนะเป็นขนาดประเทศเลยอย่างเนี้ยมันก็จะต้องมีกฎมีกติกาซึ่งเรียกว่ากฎหมายแน่นอนนะครับและกฎหมายมันก็มีหลากหลายประเภทครับนะกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศคือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะแล้วก็มีกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งต่างๆมากมายนะก็ มีใช้บังคับนะในแต่ละบริบทซึ่งแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนะนิติสงครามในมุมมองของผมนั้นมันจึงเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายเพื่อนะครับ จะเรียกว่าบังคับผมก็ไม่อยากใช้คำนั้นนะครับเพื่อดูแลไม่ให้ประชาชนซึ่งก็มีความแตกต่างกันนะครับเป็นคนดีบ้างคนชั่วบ้างนะครับหรือถ้าเป็นหน่วยงานก็อาจจะมีทั้งชั่วนะดีชั่วไม่เหมือนกันหรือเป็นพรรคการเมืองก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะมีพรรคการเมืองที่ดีมีอุดมการณ์หรือพรรคการเมืองที่อาจจะไม่ดีขาดอุดมการณ์นะครับนะก็ทำผิดกฎหมายการเมืองมันก็มีด้วยกันทั้งนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีกติกา นะก็คือกฎหมายและก็เมื่อมีกติกาหรือมีกฎหมายมันก็ต้องมีผู้ทำหน้าที่ที่จะบังคับใช้กฎหมายเมื่อเกิดความขัดแย้งหรือเกิดความเห็นต่างจนไม่สามารถตกลงกันได้มันก็ต้องนำไปสู่ การที่จะให้คนที่เขามีอำนาจตามกฎหมายเป็นผู้วินิจฉัยหรือชี้ขาดนั่นเองใช่ไหมครับนี่คือเรื่องของ นิติสงครามในมุมมองของผมนะครับ ทีนี้ องค์กรที่มีหน้าที่รักษากฎหมายเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดนะครับ ในเบื้องต้นที่เราเห็นกันโดยทั่วไปก็เช่นตำรวจอย่างเงี้ยเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่รักษากฎหมายตำรวจนั้นทำงานทั้งในเชิงลับและในเชิงรุกนะครับ เชิงรุกก็คือออกไปตั้งด่านตรวจสอบขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์ไปตรวจสอบนะคนที่จะสงสัยว่าจะกระทำความผิดนะถ้าเจอซึ่งหน้าก็จับกุมมาหรืออาจจะมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพักนั่นคือตำรวจนะครับซึ่งคนไทยรู้จักกันดีครับนอกจากนี้หน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายก็ยังมีอื่นๆอีกครับเช่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด อย่างนี้ครับก็ดูแลเรื่องยาเสพติดถูกไหมครับ มีการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศหรือเปล่าเป็นผู้ค้าเป็นผู้ขายหรือเป็นผู้เสพก็ว่ากันไปนะครับ หรือกฎหมายที่ว่าในการฟอกเงินอย่างนี้ครับก็มีอยู่นะครับมีกฎหมายบังคับใช้อยู่ครับนะหรือกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรรคการเมืองนะฮะสมาชิกของพรรคการเมืองท่านสสท่านสวในสภาและผู้สนับสนุนการเมืองก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองตราไว้ในรัฐธรรมนูญ รวมถึงอาจจะมีกฎหมายประกอบด้วยนะครับเป็นพรบประกอบรัฐธรรมนูญก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งก็มีเอาไว้ที่จะควบคุมดูแลให้การเมืองนั้นเป็นไปโดยความ ถูกต้องนะครับบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับใครที่กระทำผิดกฎหมายนะก็ดำเนินการกันไปตามขั้นตอนนั้นนะครับครับทีนี้ในเรื่องของ นิติสงครามเนี่ยนะครับซึ่งผมพูดไปเมื่อสักครู่ตอนต้นว่ามันก็น่าจะเป็นความเข้าใจของคนในสังคมว่าเป็นการทำสงครามกันระหว่างพรรคการเมืองกับองค์กรทางตุลาการซึ่งผมก็ย้ำตรงนี้ว่าผมไม่คิดเช่นนั้นนะครับ นะเพราะว่าองค์กรทางตุลาการนั้นท่านไม่ได้มองพรรคการเมืองเป็นศัตรู ไม่ได้มองบรรดาสสสวนะครับหรือผู้สนับสนุนพรรคการเมืองนั้นเป็นศัตรูนะครับเพียงแต่ว่าท่านทำหน้าที่รักษานะฮะหรือวินิจฉัยชี้ขาดกรณีเกิดปัญหาขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพรรคการเมืองหรือนักการเมืองทั้งหลายนะที่ทำงานการเมืองอยู่ในขณะนี้มิได้มีการกระทำอันใดที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนะครับและก็ไม่มีใครไปร้อง หรือไม่มีหลักฐานมันก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับมันต้องมีการกระทำอันเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายเกิดขึ้นก่อนนะครับ2มีหลักฐานและมีคนไปร้อง จากนั้นมันจึงจะเข้าสู่กระบวนการของการดำเนินการทางกฎหมาย นะในช่องทางต่างๆใช่ไหมครับเช่น ในการเลือกตั้ง นะทั่วไปเลือกตั้งสสถ้า ฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นคู่แข่งขันนะพบว่า ฝ่ายนี้กระทำการผิดกฎหมายซื้อเสียงประชาชนเอาเงินไปซื้อเสียงประชาชนมีหลักฐานเป็นเงินเป็นทองมีภาพถ่ายวิดีโอนะมีพยานหลักฐานเป็นตัวบุคคลอย่างนี้ก็ไปร้องครับ ถูกไหมครับ นะเพราะว่ากกต.นั้นก็อาจจะมีกกต.จังหวัดแต่เขาก็อาจจะไม่ได้ลงมาดูแลเพราะกำลังก็มีอยู่จำกัดนะครับ เพราะนั้นเมื่อไปร้องแล้วเนี่ยนะมันจึงเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายก็มีการไปร้องนั้นก็ต้องมีหลักฐานประกอบนะครับว่ามีภาพถ่ายมี คลิปนะฮะอะไรต่างๆส่งไปด้วยนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการขั้นต้นนะกกต.จังหวัดรับเลือกไปทำสำนวนส่งไปกกต.กลางกกต.วินิจฉัยดูว่ามีมูลหรือไม่ถ้ามีมูลก็ดำเนินการต่อไปครับ นะฮะก็ตามลำดับขั้นตอน นะจากกกต.กลางถ้าเกิดว่าจบได้ที่นั่นก็จบจบไม่ได้ก็เสนอศาลขึ้นไปในระดับที่สูงกว่าครับอาจจะเป็นศาลฎีกาอาจจะเป็นศาลอาญานะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาก็ว่ากันไปแล้วแต่ลักษณะของความผิดนะครับนี่แหละครับนี่คือเรื่องราวของ ความเข้าใจซึ่งผมอยากจะ สร้างความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ผมเห็นอย่างนี้จริงๆนะครับผมไม่ได้คิดว่าองค์กรตุลาการนั้นท่านมาทำหน้าที่ที่จะไปทำร้ายใคร นะเพราะว่าถ้าไม่มีคนไปร้องในความผิดต่างๆนั้นท่านก็ ไม่ได้ลงมาทำอะไรนะครับ ยกเว้นมีคนไปร้องและคนไปร้องนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผิดทุกกรณีไป ก็มีทั้งเรื่องที่ยกและมีที่ลงก็มีนะครับแล้วแต่ความผิดแล้วแต่หลักฐานเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำว่านิติสงครามนั้น ที่หลายคนอาจจะเข้าใจต่างจากผมนะแต่ผมนั้นผมไม่เห็นว่ามันเป็นสงครามครับเพราะว่า ผมเห็นว่า ก็คือคนไทยด้วยกันนะครับ นะแล้วก็ องค์กรตุลาการนั้นท่าน ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครอยู่แล้ว ท่านก็มีหน้าที่เพียงที่จะรักษานะครับความถูกต้อง นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าถ้าไม่มีใครไปร้องท่านไม่มีเรื่องถึงท่านท่านก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะนั่นคือความเข้าใจของผมและผมเองนั้นไม่อยากเห็นคำว่านิติสงครามนั้นนะพูดกันบ่อยๆในประเทศไทยเพราะมันอาจจะสร้างความจำที่อาจจะ ผมไม่แน่ใจนะครับคือสิ่งที่ผมเห็นนั้นผมก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นความเห็นส่วนตัวนะอาจจะไม่ใช่เป็นความเห็นที่ถูกต้องเสมอไปครับความเห็นของท่านที่ต่างจากผมที่ท่านอาจจะมองว่าเป็นการทำสงครามกันก็เป็นสิทธิ์ของท่านถูกไหมครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่การทำสงครามกันนะครับถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้ เรามีความสุขมากขึ้นใช่ไหมครับถ้าเราเป็นนักการเมืองและเราไม่ทำความผิด นะก็ไม่มีวันที่เราจะต้อง ถูกคนที่เขาดูแลกฎหมายเรื่องการกระทำความผิดทางการเมืองนั้นมาวินิจฉัยเรามาลงโทษเราใช่ไหมครับ ครับเพราะนั้นจึงไม่น่าจะเป็น หมายถึงการทำสงครามครับในความหมายของนิติสงครามนะครับครับก็ มีลักษณะความผิดอยู่เยอะนะครับที่ผมไปรวบรวมมาที่เป็นการกระทำอันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นครับเป็นส่วนน้อยครับของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ กระทำความผิดตามกฎหมายการเมืองมีแต่ให้เห็นแต่เป็นส่วนน้อยแต่ผมต้องการจะนำมาเป็นหลักฐานประกอบว่าเห็นไหมมันมีความผิดอย่างเงี้ยคนไทยรู้เห็นกันดีนะครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีปัญหาอะไรยกตัวอย่างของความผิดนะครับที่เกิดขึ้นจากการกระทำของนักการเมืองหรือพรรคการเมืองผมเรียนว่าเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่นั้นอาจจะทำแต่ไม่มีหลักฐาน เลือกตั้งซื้อเสียงก็ไม่มีหลักฐาน เมื่อไม่มีหลักฐานก็เอาผิดอะไรไม่ได้เห็นไหมครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ามันมีหลักฐานเนี่ยครับเดินไปตามกระบวนการแล้วสุดท้ายเลยนั้นศาลมีคำวินิจฉัยนั่นคือสิ่งที่มันต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงตามนั้นแน่เพราะมันมีหลักฐานยืนยันถูกไหมครับครับตัวอย่างของการกระทำความผิดนะครับที่คนไทย น่าจะเคยได้ยินบ่อยๆในทางด้านการเมืองเช่นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ถูกไหมครับทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันเอาโครงการจากรัฐบาลลงไปทำในพื้นที่แล้วก็กินหัวคิวกับ นักการเมืองท้องถิ่นหรือ บรรดาคนที่เป็นผู้รับเหมา ก็มีข่าวมีคราวถึงแม้จะกฎหมายจะห้ามก็ยังมีการฝ่าฝืนการทำนะถูกลงโทษหรือกำลังรอการลงโทษอยู่ในขณะนี้ก็มีครับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะของนักการเมืองนะครับหรือเรื่องของ การกดบัตรแทนกันอันนี้ชัดเจนครับศาลตัดสินลงโทษไปแล้ว มันผิดกฎหมายถูกไหมครับแต่ก็ยังทำถูกไหมครับเมื่อทำแล้วมีหลักฐานชัดเจนไปถึงมือศาลศาลก็ตัดสินลงโทษครับจะไปบอกว่า ศาลมากลั่นแกล้งไม่ได้หรือจะไปคิดว่ามันเป็นการทำสงครามระหว่างสสที่ทำความผิดกับองค์กรศาลก็ไม่ได้นะครับ ครับหรือ อาจจะมีกรณีที่เป็นข่าวเป็นคราวกันมาบ้างครับเช่นมีนักการเมืองไป ผมไม่อยากใช้คำว่ารีดไถแต่ว่าไปขอ เงินจากข้าราชการระดับสูงเพื่อแลกเปลี่ยนกับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในสภาในกรณีของการทำหน้าที่เป็นการมาธิการวิสามัญเรื่องงบประมาณอันนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวถูกไหมครับเกิดขึ้น นะฮะและศาลก็ตัดสินไปแล้วนะครับนะหรือการซื้อเสียงการเลือกตั้งเนี่ยเรื่องนี้นะผมยืนยันครับว่ามีพันละมีล้านเปอร์เซ็นต์เลย มีกันตั้งแต่ระดับการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน กำนันนายกอบตสอบตสอบจอบจ การเลือกตั้งสสแม้แต่การเลือกสวที่ไม่ต้อง ให้ประชาชนมาโหวตก็ยังมีข่าวคราวของการใช้เงินถูกไหมครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นข่าวแต่มันไม่มีหลักฐาน หรือบางทีมีหลักฐานเนี่ยกกต.ท่านก็บอก ก็ไม่รู้นะครับผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์กกต.นะฮะ มันนะครับนี่คือความผิดที่เกิดขึ้นครับหรือแม้แต่การกระทำความผิดนะซึ่งบางทีก็ไม่เป็นที่พอใจของพรรคการเมืองอยู่บ้างเช่นในเรื่องของ การกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา112ซึ่งมันก็มีกฎหมายควบคุมอยู่ว่าทำอย่างไหนได้ทำอย่างไหนไม่ได้ถูกไหมครับ นะหรือเรื่องของการ ชี้แจงบัญชีทรัพย์สินเขาก็บอกต้องชี้แจง นะต่อให้มีทรัพย์สินมากมายเป็นหลายหมื่นล้านมันก็ต้องชี้แจงถูกไหมครับถ้า ท่านเป็นนักการเมือง ชี้แจงไปแล้วถ้ามันชี้แจงไม่ครบมีคนไปร้องท่านก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดจากการเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับนี่คือexample หรือตัวอย่าง นะซึ่งผมบอกว่าเป็นส่วนน้อยนะการเมืองในสภาสสหรือสวนะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีความผิดกฎหมายเหล่านี้เขาก็ไม่ต้องเดือดร้อนถูกไหมครับแต่คนที่กระทำความผิดอย่างนี้นะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้ และสิ่งที่ ทำนั้นถ้ามันเป็นความผิดมีหลักฐานมันก็มีคนไปร้องถูกไหมครับ นะการที่มีคนไปร้อง นะมันก็ต้องแสดงว่าเขาเห็นความผิดเขามีหลักฐานเข้าไปร้อง นะส่วนไปร้องแล้วหน่วยงานเบื้องต้นจะรับไว้หรือไม่รับมันก็ยังต้องพิจารณากันอีกใช่ไหมครับไม่ได้หมายความมาร้องปุ๊บรับปั๊บส่งเรื่องปุ๊บทันทีลงโทษทันทีมันไม่ใช่ครับ นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุที่ทำให้ผมบอกว่านิติสงครามนั้นนะครับมันไม่น่าจะมีอยู่ในประเทศไทย มันเป็นเรื่องของการรักษากฎหมายนะครับเพื่อดูแลนะครับประชาชนดูแลหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆดูแลพรรคการเมืองดูแลบรรดาท่านสสท่านสวผู้สนับสนุนการเมืองนั้นให้ทำการเมืองด้วยความบริสุทธิ์สะอาดหมดจดครับไม่กระทำความผิดกฎหมายของพรรคการเมืองครับ ส่วนกฎหมายของพรรคการเมืองนั้นก็ว่ากันไปนะครับนะอะไรที่มันยังคงมีประเด็นที่อะไรอยู่ก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายตามระเบียบนะครับอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ประชาชนในประเทศนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับนี่คือ ความเห็นของผม ย้ำเรียนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวในเรื่องของ คำว่านิติสงครามที่ก็จะมีการพูดกันอยู่บ้างในประเทศไทยนะครับซึ่งย้ำอีกทีว่าเท่าที่ผมสดับตับฟังมานั้นคนที่ใช้คำพูดนี้มักจะพยายามที่จะบอกให้สังคมรู้ว่ามันเป็นการทำสงครามกัน ระหว่าง พรรคการเมืองนักการเมืองกับองค์กรตุลาการ ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าไม่ใช่การทำสงครามกันนะครับเพียงแต่เป็นการทำหน้าที่นะที่จะรักษากฎหมายของคนที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเท่านั้นครับ ถ้าเราที่เป็นนักการเมืองมิได้กระทำการอันใดอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนั้นมันก็ไม่มีวันที่จะต้องไปถูกพิพากษานะ อย่างแน่นอนนะครับครับก็หวังว่า ประเทศไทยบ้านเมืองเรานั้นนะครับจะไม่เกิดสงครามใดๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นสงคราม แบบใดก็ตามครับแล้วก็ เราคนไทยด้วยกันครับก็ต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันครับสมัครสมานสามัคคีกันไว้เก็บกำลังสติปัญญาความรู้ความสามารถไว้สู้กับคนที่ไม่ใช่คนไทยดีกว่านะครับสู้กับเรื่องของ สินค้าที่เข้าทะลักเข้ามาจากจีนมาโจมตีสินค้าไทยนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนะหรือสู้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องที่นำเข้ามาจากต่างประเทศครับนะเรื่องของการ ล่อลวงนะครับที่จะมาทำให้ทรัพย์ของเราเสียหายนะครับอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับที่จะช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้ครับครับก็เป็นการขายความคิดนะครับอันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีไม่ใช่นิยามแต่เป็นความเห็นของผมในเรื่องราวของนิติสงครามครับก็พูดกันแบบสบายๆอย่าเครียดนะครับนะความเครียดก็ทำให้สุขภาพไม่ดีครับฟังแล้วถ้าท่านมีความเห็นต่างอย่างไรนั้นก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะตอบนะครับให้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นการประเทืองปัญญาครับนะไม่ใช่สิ่งที่จะมาดราม่าหรือกล่าวให้ร้ายโจมตีกันครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับเอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ